สบายดีทุกคนเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว
ขาวบ่
ไม่ยัง
เฮ็ดเพิ่งค่ะ
เห็ดเพิ่งเหรอ
นั่นแนทแถวตา
มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดได้ข่าวว่าเห็ดปวกมุมออก เห็ดก็จะได้กินนี่ดอกทองกีตานี่แหละ มันยังน้อยอยู่มันยังบ่โผล่ดินทำพี่น้อง น้อยๆช่ำบ่ลำอัน ช่ำบ่ลำอันนี้ โอ้พ้นจากดินซ้ำ บางหม่องมันออกก่อนนะดอกใหญ่จนสิบานเบิดพู้นแหล้วบางหม่อง
มันเริ่มออกแล้วนี่เห็ดเพิ่งได้
เห็ดเพิ่งเหรอ เอ้ยยังมาก็เริ่มออก เออ
มันเฮาก็เอาด้วยค่ะ
อืม มาพิสูจน์ป่ามื้อนี้ก็ได้พี่น้องเขาบ่ได้เฮ็ดได้หยังก็ หาหน่อไม้มาแกงกินมื้อนี้ พระเจ้าก็เมื่อเฮาโคกไปแหละเพราะว่านี่ก็เป็นเวลาสิบโมงกว่าจะมาได้ หยั่วเด็กน้อยหยั่วพลอยใช้กว่าจะอันนี้ นี่หยั่วเพิ่นไปเกลือปลาแล้วก็หลักปลามา เอาปลาเพิ่นพี่น้อง หัดมันยังน้อยจังซี่นะบ่ เปอร์เซ็นต์ได้เฮ็ดนี่น้อยที่สุดแล้วแบบนี้นะ เพราะว่ามันยังบ่พ้นนะเด้พี่น้องมันยังน้อยแห้งเห็นก็จะได้แล้วก็ มันยังบ่พ้นบนได้มันก็ยังบ่เห็นนะเวลาเราไปเขี่ยเบิ่ง ถ้าเกิดลายมือมันใหญ่ฮะยังว่าเรามีสิทธิ์แม่นบ่
ยังบ่แตกนะ
เออ ไปเบิ่งไปส้มกันพี่น้องว่าการหาเห็ดมันเป็นจังได เน็ตอลีโลสำลำอันนี้กินก็จะเอา
ทำไว้ก่อน
โอ้เป็นฮอทดอกกัน กินได้อยู่วะเขี่ยไปตองแล้วก็ล่ำดอกเดียว เพิ่งข้าววะ เฮาก็มาบ่ได้ดอกสุมไฟ บ่ได้เฮาก็มาฮอดนี่ได้ เบิ่งแล้วนาง จักไผกินนี่เห็นได้ดอกน้อยมันฮะ สุมเฮาไปช้างสิได้เฮ็ดพอดอกป้านี่นะพี่น้องมันยังน้อยอยู่ ชุมเฮาเฮาก็มายังบ่ได้พ่อเฮ็ดจากดอกนี่ ป้อน้อยแห้งอะไรนี่
ก็จะขุด
จักหมู่อันนี้บ่
หมูเดียว
เออคันมันใหญ่มันสิได้ลายอยู่เนาะ เฮ็ดพ่อก็ได้ลายเติบบ่นี่
อื้อลุมพวก
เออ จักไผกินนี่ก็เจ้าก็ได้ในเน็ตแบบนี้แหละชุมเฮาเฮาก็มาบ่ได้เด้อ เน็ตอะไรพี่น้องเอ้ยเฮ็ด กินจะบ่คักน้อยๆหนึ่ง มันยังบ่พ้นดินซ้ำ ก็เจ้าถามว่าเจ้าบ่เอาขุดเอานี่บ้าคนคือข่อยจะไปหาขุดเห็ดในเน็ต
ไอ้ละค่ะ
คนเอาเห็ดคนเมื่อกี้นี่แหละ คนคือข่อยบ่จะไปหาขุดเห็ดก็เจ้าขุดเอาในขี้ดินพี่น้องมันยังบ่โผล่จากดินซ้ำ
ขุดมาเพื่ออะไรเนาะ
อื้อ สุมข่อยถ้าดอกใหญ่เห็นพ้นคือดินมาจากเอา คำสมมุติว่าเห็นโผล่ขึ้นมาดอกหนึ่งสองดอกก็บ่ได้ขุดก็เอาแต่ตัวมันโผล่ค่ะคำแม่นบางคนก็จะเห็นวีแววแล้วก็จะขุดบ่เห็นวีแววก็ยังขุดเลยเนาะเห็นขุดหมุนเบิดก็จะขุดอะไรกินนี่ดอกแบบนั้นน่ะ
เจอกันแน่หนึ่ง
มันบ่มีทางพ้นขี้ดินขึ้นมาได้เออ
มุมค่ะ
ถามว่าเจ้าบ่เอาบ่แม่นคนไปก่อนหน้านี้เขาเจอผู้หนึ่งผู้นั่นแหละขุดเอาค่ะ คนคือคอยจะไปขุดเอาดอกเห็ดน้อยๆ เห็ดเพาะก็ได้ได้สงสัยก็จะเอาอยู่ดอนทั้งหลุมของเขา
ไปเบิ่งไปเบิ่งเห็ดเพาะอยู่ปะ
ปะ ปะ
ลองเอาปะเห็ดไอ้แก
เออ เห็ดน้อยๆนี่บ่ได้นะหมู่ดอก
เอาก็อย่า
เอาก็อย่ามันเน็ตเกินไปเอามาเห็ดเพียงนี่เบิ่งเด้อ นี่เอามาเห็ดเพียงพี่น้องอันนี้นี่
อันนี้ฮะมันขึ้นนู้นแล้ว
อันนี้มันโตมันอยู่หัวโพนนี่มันโผล่ขึ้นมาโตอันนั้นก็จะขุดเอา
เลยเอาไม้ตอง
บ่ได้โผล่ได้เพ
เขาคิดเอาเลย
เอาขุดขุดเบิ่งพี่น้องเฮ็ดว่าท่านใหญ่ก็ขุดบางโพนค่ะบ่อนใดมันเคยออกมันยังบ่เห็นเฮ็ดเขาเจ้าก็ขุดเบิ่งแล้ว เขาก็ขุดเบิ่งแล้วมันก็ บางคนอีกอย่างบางคนเอาเห็ดปวกก็ขุดเบิ่ง ถ้าขุดจังสั้นนะเห็ดปวกข้าวหน้ามันก็บ่อยากออกอีกข่อยเอาเห็ดผัดบ่บ่ฮู้ซ้ำบ่เอาเห็ด บ่อนใดที่เอาก็ได้ ว่าเอากับตัวใดเห็นแล้วก็เอาบ่ได้ขุดขนาดนั้นนะพี่น้อง ถ้าเฮาเอาเห็ดแบบขุดอลีอลอมันก็สิแบบบ่ค่อยออกเห็ดก็ได้ มั่งเฮือนมั่งหังปวกมันก็บ่ออก อุ้ยกูก็พ่อดอกหนึ่ง มื้อน่ะก็เอาในนี่แหละดอกหนึ่งค่ะ ไอ้เพิ่งขาวดอกใหญ่แบบนี้แหละ
อะไรเนาะดึงได้เนาะกินได้อยู่ได้
เออเดี๋ยวนี้มันออกบ่หลาย ได้อยู่เอารถเนี่ยนี่ดอกหนึ่งในกระตานี่ก็ได้
เอาไปแกงแล้วก็หาเห็ดผงแกงกินก็
ไป่ะป่ะ ป่ะ
มันดุกอย่างนี้หนู
ดอกนี่บ่ฮู้ยังกินได้หรือบ่ ว้ายกระบงคน เกือบจับ เบิ่งจับเบิ่งก่อน เออ เอาบ่วะลองเอาไปเบิ่งก่อนมันจากนิ่มๆอยู่นะ เฮ็ดเผิ่งแย่บาน เฮ็ดเผิ่งขมกำลังน้อยๆพี่น้อง เอารถตื่มกันแกงกิน บ่ได้ถือมีดมานำ ตุกน้ำแล้วสิทับเอาตุกน้ำออกก่อน มีหยังเฮ็ดหยัง เออ มันบานเบิดเลยเนาะ
งานไม่ได้เข้าเลยกินได้บ่
จับออกดูคำบ่เละก็เอาโลด มื้อหน้าหกเจ็ดดอกหั่นก็เละเบิด
กินได้อยู่งามอยู่นี่
เอาโลดเออเฮ็ดเผิ่งขาวบาน
นี่ ผงคอพี่น้องแซ่บเลยผงนี่
เฮ็ดหยังเฮ็ดพี่เบื่อบ่ขาวพี่แจ
เฮ็ดมา
แต่เก่ามันออกลายนี่พี่น้องเป็นหมู่เป็นหมู่เฮ็ดเผิ่งขาว
ใส่หนึ่งเนาะดูเนาะ
เดี๋ยวนี้มันเขาตัดกกไม้ไปนำแล้วมันก็แปลนแล้วมันก็บ่อยากออก มันก็ออกบ่หลายเฮิงๆพอดอกหนึ่งหั่นนะแต่เก่าเป็นหมู่เนาะปีน่ะจูมกำ เดี๋ยวนี้มันแปลนก็จะตัดกกไม้ไปนำเลย ใบตองลายอยู่แต่มันแปลนแล้วมันก็บ่ออกมีแต่ตอไม้ก็จะตัดเห็นผล พ่อเห็ดขาวพี่น้อง
อืม
ป้าตัวตอติ้วบ่นี่
ก็ต้องให้ทำบุแก่ได้
เออกินได้อยู่อ่อนอยู่ อ่อนอยู่พี่น้องป้างามอะไรพี่น้อง อันคนที่เห็นคนแรกเฮ็ดยังก็อันอื่นในกระตา ลืมเบิ่งครับ
อย่างก็เฮ็ดไปสิเลย
คือว่าเฮ็ดบดเฮ็ดขาวนี่บ่ ป้าพี่น้องเอาไปแกงรวมกันไม่ยังว่าคือกระบงอ่ะนะ
นั่นแหละ จับ
ป้า
เขาเรียกตัวนั้นกะ
อะไร
เออนี่นี่
ป้าโต
โอ้ยกูก็ไม่กัน
ไปพานเอาในใช้นี่กระบงขนึบซองโตดิมันมากอดคอเสือคออยู่จากอัน
ตายเลยตายแล้วของเจ้าเห็นใช่
อะไร อ๋อขอย่านนะพี่น้องกระบง กระบงขนึบตกไงนึง
นี่ได้นี่มันลายนี่นี่นี่ เห็นบ่มันไต่คอนี่
มันไต่คอเสืออยู่จากปันนกกไม้เนาะมันอยู่ในกกไม้เขาไปพานเอา
อืม อืม
เบิ่งพี่น้องนี่เอาไปรวมกันแกงพอดีป้าป้า
รับจากหันออกไปเบิ่งนู้นนะเพิ่งนะคะ
เออ
เดี๋ยวมีเห็ดเผิงขาวได้มาออมรังหมูนะคะ
ติดเอายนางก็ เออ ยานางมันก็เริ่มป่ง ติดเอาใบยานางก่อน งามค่ะงามแน่ตัวนี้ วังแรงๆค่ะวังหันบ่ได้มีเด้อพี่น้องมันเรือแต่ต่อมันบ่บ่งเด้ฝนตกใส่มันก็เริ่มแบบมีลายแน่ยานางก็เลย ลายแห้งดอกนี่แถวเหล่าแถวห้วย แถวกกคันเข้าค่ะบ่ จักว่าอีกช่องสามมือผู้จักมันออก พี่ลึกว่าดอกอันนี้ไปกกได้ก็เต็มอยู่ กลิ่นกลิ่นหอมอยู่หัดบ่บ่สู้ดอกไข่เน่า นี่ดอกขี้มินหมอ ดอกไข่เน่าผู้หอมค่ะ คึมคึมคือฝนจะตกนี่เมื่อวานนี่ก็คึมแบบนี้แต่ค่ายแต่บ่ตกวัน เพราะว่า ไผ่ เออบงหลายหลายกระบงค่ะเอาไปพันอันนี้ไปติดเสื้อผ้าใต้คอนี่โอ้ยเหยือง ขนาดนั้นกระต่าไปพันเอากกไม้มันยัง เข้ากระต่ามาสองโต โอ้ยอีลอกนะนี่ นี่พี่น้องอีลอก อวบอวบตัวนี้เทียงนก เห็นที่บ่ บ่เคยหาจักเทื่อนางคูณ คำแม่นนี่เหียนแปลว่ามีแหละแต่มันบ่ค่อยเห็น
มันแคบได้แมงอะไร มันบ่เห็นไม่อยากเห็นเลยเด้ตัวนี้โบราณเลย
นางกกคูนพี่น้องด้วงกกคูน
แต่ก็เจ้าขวดได้ใช้ได้ว่าเบิ่งมาเบิ่ง
เฮ็ดก็จะไปหาบ่อนใดมันหลายหากกไม้บริเวณใกล้ๆกกคูนค่ะ มันลงไปเฮ็ดใส่พื้นใบไม้กำอยู่ได้ นางกกคูนพี่น้อง
เห็นตัวนี้ นี่แมงตัวนี้ ปกสั่ง ขวเขาใช้กินหวานกินได้
นี่ก็กินได้เหรอ
หวานยังขวเขาใช้กินเลย
เอาในใส่วะ
เอ้ยกงน้ำในเฮือนคนเด็ก
เออกระบ้งกกนาวเหรอได้ มันเป็นตัวนางค่ะ มาหาเล็มเห็ดเพาะบนหามื้อนั้นพี่น้อง หากระเพาะสองดอก พอได้แกงตื่มกันแกงกินเที่ยงนี่บ่ยังกินได้หมดนี่นี่ ในกระตาของเฮากับทั้งยานางทั้งอีหยัง กว่าจะได้กินเห็ดโอ้ยเฮิงพ่อดอกหนึ่ง มันบ่หลายหรือบ่ได้หลายกินก็ยังบ่อยากพอพี่น้องเอ้ยกว่าจะพอดอกหนึ่งสองดอก ใช่เรื่องง่ายเลยเด้อหาเห็ด โอ้ยอยู่ในหัวหยา ยุงหลายหลายพี่น้องเอ้ย ใส่ส่งบางๆมันก็ซี่กินโลด เห็ดก็ออกบ่หลายบ่ละดอกนานพอดอกหนึ่ง คำบอนได้มันได้หลายมันออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นหมู่ พี่น้อง บางดอกมันก็บ่ได้เห็นโผล่ของอันเลยพี่น้อง บ่ได้เห็นโผล่ขึ้นมาขี้ดินโปกไว้บางดอกก็เลย น้องดอก เห็นพะแว่หน่อยหนึ่ง เพราะนางยังอ่อนอยู่ได้ ดอกนี้ใหญ่นะพี่น้อง ดอกนี้แนมเห็นแต่ไกลเลย เดี๋ยวสิลองเขี่ยหาลองเบิ่งเพอบางดอกมันก็บ่ได้แนมเห็นเนาะ มันก็บ่ได้อยู่หน้าดินนะทุกคน ว้าพี่น้อง นี่นี่นี่แตกเหือบเห็นไหม แม่นเฮ็ดอีหลี หนึ่งดอกสองดอกสามดอกทุกคน พี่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  นี่นี่ก็แม่นนี่แตกเหือบขึ้นมาหน่อย นี่พี่น้องนี่ก็แม่น ถ้าพ่อที่ละลายดอกไปสิก็คืออยู่เนาะทุกคน อันนี้โหนดพ่อนานดอกหนึ่งมันก็นานได้ไว หมูดวงเด้อจากดอก สามสี่ห้าหกเจ็ดดอกพี่น้อง เจ็ดดอก เดี๋ยวสิเอาเสียมเขี่ยหา มามาเก็บกันเลย โอ้ย นี่ดอกตัวน้อยยังน้อยอยู่ เบิ่งไปสิมันแดงๆนะมันบ่ได้แก่เลยพี่น้อง เฮ็ดเพาะหนังเวลามัน อันนี้มันก็สิเป็นสีนี่แหละ นี่เด้ ได้กำหนึ่งเลยเด้ เมื่อนี่ก็สิแกงรวมกันได้พอได้แกงอยู่ดอกทุกคนเลยนี่พี่น้องเฮ็ดโอ้ยจะว่าฝนตกใส่เพิ่นแป้นอยู่เทิงโคกไปเด้อยู่ อันบ้งคนกำลังงอกงอกงอกสิมากินพอดีข่อยมาก่อน นี่ซองดอกอะไรบ้างนะ บ่นน้ำไหลเลยมันก็เลยเห็นเป็น อันนี้ฟูขึ้นมากระบ้งคนกำลังสิมากินพี่น้องเลย บางหม่องนะ กระบ้งตัวมันมากินก่อนนะ กัดหมุนเบิดเหลือแต่เปลือกเห็ดมันกินคักอะไร มันก็สลัดได้พี่น้องเอ้ยเห็ดเบื่อมันก็บ่ได้กินได้เห็ดคนกินได้มันก็กินเห็ดเผิ่งเห็ดหยังก็กิน พิสูจน์สิได้สำใดโอ้ย ยายนางก็บ่ได้ถือธงมาใส่ แกงรวมมิตรนี่เมื่อนี่ รวมใส่กันกับของแม่ไปใส่แกงกินเที่ยง อ่ะเมื่อเบิ่งอยู่เที่ยงพุ่นแหละพี่น้องไอ้เมื่อฮอดจังสิเก็บยานางใส่ถุงไว้ ป๊าดเขี่ยไปเขี่ยมาเฮ็ดดอกนี้จนเหยียบไปก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ดีแต่ว่าแนมมาอีกจังเห็น เห็นแต่แพแว่อยู่ก็บ่เห็น
น่ากินหอมหอม
ป้อสาวมิวกี้เบิ่ง
อืม
ที่แต่บ่เห็นแม่มาตาเฮ็ดเฮ็ดแล่น
เข้าเข้า
มาใส่ บ่กินนะอยากเล่น
จ้าเฮ็ด
ที่แต่บ่เห็นแม่มาฮู้โลดว่ากระตายหาแกงที่พี่น้องเลือกยานางออกก่อนไว้แกงน้ำใหม่มือใหม่
ไม่อื่นเลย
เฮ็ด
พอเลยลูกอีหล่าเอาไปลิ่นบ่เลยได้ดอกเฮ็ดอันนี้ โอ้ย อยู่กอง มันยังนะมันยังนะ นอนเลยดอกผู้นี้
ตัวหลัง
ยังบ่นอน เฮ็ดเฮ็ดนั่นแหละลูก ผู้น่านอนแล้วผู้นี้ยังบ่นอน โอเคเก็บอันนี้ออกก่อนแล้วก็มาเบิ่งรวมกันว่าได้สำใดเนาะหลังจากเก็บยานางออกพี่น้องยานางก็ได้ลายเติบไว้แกงน้ำใหม่มือใหม่ นี่ต้องบ่ได้เสียเวลาเข้าไปหา นี่ได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดสารพัดรวมมิตรเฮ็ดข้าวอ่อน เฮ็ดเพาะนี่พี่น้องสองคนรวมกันนี่ พอได้แกงอยู่พี่น้องรวมมิตรคาบเที่ยง มันกำลังเริ่มออกยังออกบ่ได้เฮ็ดเผิงนี่นั่นก็ได้ พอได้แกงอยู่รวมมิตรกันเนาะ โอเคเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าขอบคุณเพื่อนสู่ทุกคนเด้อ ไปแล้วคลิปนี้ก็ได้เมนูมื้อนี้ก็คือสิได้อันนี้แหละแกงเห็ดอันนี้แหละ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย